โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีวันก่อนสิ้นปีด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมนะครับ เช่นเคย channel เกมกาวๆนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมมาอัปเดตในส่วนของตัว Crypto City เนาะทั้ง 3 ตัวก็มาอัปเดตในส่วนของโทเค็นให้ฟังว่า ปิดถอนแล้วทำไมราคามันร่วงเนาะแล้วก็มีการหมุนเวียนระบบ tokenomic เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา มีการปลดล็อกเหรียญของ dev หรือไม่ทำไมราคาร่วงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับมาอัปเดตในส่วนของตัวราคาก่อนเนาะ ตัว CryptoCar ตัวนี้ ccar เนาะเหลืออยู่ประมาณ 12 บาท สูงสุดอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ20 บาทนะครับ จาก 7 วันที่แล้วเนาะแล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 11 บาทนะครับ แต่ราคาตอนนี้ยังทรงตัวอยู่ที่ 12 บาทเนาะ สำหรับ CryptoPlanes cpan ของเราปัจจุบันอยู่ที่ 40 บาทเนาะแล้วก็จุดสูงสุดอยู่ประมาณ 71 บาทนะครับ แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่40 กว่าบาทเนาะตัวนี้ก็ ราคาปัจจุบันก็ทรงตัวอยู่ที่ 40 บาท ในส่วนของ CryptoGuards เกมใหม่ล่าสุดของเราก็คือ หน้าราคาตอนนี้ประมาณ 269 บาทนะครับ แล้วก็ สูงสุดอยู่ที่ 350 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้เนาะต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 220 กว่าบาทตัวนี้นะครับ ซึ่งเทรนก็ ยังดูแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับสำหรับเกมใหม่ของเราเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของตัว ccar ก่อนเนาะเดี๋ยวมาเริ่มในส่วนของตัว ccar นะครับโทเค็น ccar ccar holder ตัวนี้ปาไปประมาณ 100,000 address แล้วนะครับ ซึ่ง จากคลิปก่อนๆก็ประมาณ 8-9 หมื่นเนาะก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ มาดูในส่วนของ holder ในกระเป๋าหลักๆกันนะครับ กระเป๋าหลักๆตัวนี้ กระเป๋าล็อก address มีการ เคลื่อนย้ายออกไปนะครับ unlock token ประมาณ 5 วันที่แล้ว ตัวนี้ น่าจะเป็นของ dev เนาะประมาณ 460,000 ตัวนี้ unlock ตัวนี้เอาไปทำอะไร5 วันที่แล้ว เข้ามาแล้วก็ ถูกโอนออกไปที่ address ตัวนี้นะครับ ถูกโอนผ่านไปแล้วก็ มีการนำไปเติมในส่วนของ pool บ้างนะครับ ตัวนี้เนาะแล้วก็ ไปในส่วนของตัว Pancake Swap บ้าง น่าจะ ในส่วนของการ เทขายบ้างนะครับ ตัวนี้เนาะ Pancake Swap มาบ้างตัวนี้ ก็โอเค ค่อนข้างโอเค ในการ unlock ไปก็ ไปเติม pool หน่อยนึง แล้วก็มีการเทขายบ้างนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถดูกันได้ ก็ไม่น่ามีอะไร ในส่วนของตัว ล็อก wallet เนาะตัวนี้แล้วมาส่วนของตัวกระเป๋าหลักนะครับ Card Deployer ของตัวเกม ก็ มีการอินเติม pool เข้ามาบ้างนะครับ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ ในส่วนของตัว Transfer เอาออกไปมีการเอาค่อนข้างเยอะนะครับ จากประมาณวันที่ 25 นะครับคริสต์มาสก็อาจจะเอาไปเติม pool หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระเป๋าที่เขาเติมเป็นยังไง เป็นกระเป๋าอะไร กระเป๋าที่เขาเติมนะครับ เป็นกระเป๋าสลับฝากถอนเนาะในตัวเกมหลักๆ เลย ตัวนี้ก็จะมี transaction ค่อนข้างถี่เนาะส่วนใหญ่ก็จะเอานะครับ เพราะว่าคนก็อาจจะถอนไปถอนได้แค่ 200 นะครับ ตัวนี้ก็เขาทำการจำกัดการถอนเนาะซึ่ง เทรนก็ยังเป็นการถอนที่เยอะอยู่นะครับ ถอนเยอะกว่า in นะครับ ตัวนี้เนาะ ก็ balance ในส่วนของกระเป๋า Hot Wallet หรือว่ากระเป๋าในส่วนของการฝากถอนเงินอยู่ที่ประมาณ 11 ล้านเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นเทรนของมันเป็นยังไง อ่ะโอเค ก็ มีการเติม pool นะครับตัวนี้เนาะ วันก่อนก็เติมเข้ามาที่ผมวิเคราะห์คลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็ มีก่อนหน้านี้ก็เหลือประมาณ 1 ล้าน แล้วก็เติมเข้ามาอีก 15 ล้านนะครับ 15 ล้านจาก กระเป๋านี้เนาะตัวนี้นะครับ เติมเข้ามากระเป๋านี้ 15 ล้าน ซึ่งกระเป๋านี้ค่อนข้างที่จะหมดแล้วเนาะแล้ว dev ก็เลยเติมเข้ามาให้ดูเยอะๆเป็น10 16 ล้านด้วยกัน ซึ่ง 16 ล้านแล้วก็ปิดถอนนะครับ ให้ถอนได้แค่คนละ 200 เท่านั้น เทรนก็ยังลดลงมีการ เงินออกนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ 12 ล้านกว่าๆแล้วครับ จาก 16 ล้านผ่านมาแค่ประมาณ 4-5 วันเนาะ ก็ตอนนี้อยู่ balance ปัจจุบันอยู่ที่ 11 ล้านนะครับ เดี๋ยวมาดูเงินเข้าเงินออกกันบ้าง ก่อนเนาะ ก็มีการเติม pool กันบ้างนะครับ ตัวนี้เนาะ dev เติมเนี่ยครับที่คลิปก่อนผมวิเคราะห์นะ dev เติมมา 5 ล้านเนี่ยครับ5ล้านตัวนี้เนาะ แล้วก็ dev เติมมาอีก น่าจะ 6 ล้านนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็เติมมาอีก15 ล้านเนาะซึ่งเพราะว่าเพื่อนๆสังเกตเห็นเทรนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูคร่าวๆว่าเทรนสีฟ้าก็คือการถอนเงินเนาะการเอา เนี่ยถอนเงินจะเยอะกว่าฝากเงินทุกๆวันเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับ ขนาด วันที่ 25 เขาปิดถอนเนาะปิดถอนให้จำกัดแค่วันละ 200 นะครับ ต่อคนก็ยังลดลงนะครับ มีการเงินเอาเยอะกว่าเงินเข้านะครับ ตรงนี้เนาะเงินออกเยอะกว่าเงินเข้า เมื่อวานก็เงินออกเยอะกว่าเงินเข้าประมาณ 1 ล้านกว่าๆเนาะซึ่งขนาดปิดถอนนะครับ ตัวนี้ก็นักลงทุนค่อนข้างที่จะถอนทุนออกค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ เงินใน pool ค่อนข้างที่จะลดน้อยลงค่อนข้างเยอะนะครับทำให้กระเป๋าตรงนี้หมดไวแล้วก็ dev ก็เลยมีการเติมเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งทำให้กระเป๋าหลักอยู่เหลือแค่ 24 ล้านนะครับ ตัวนี้เนาะกระเป๋าสำหรับ ถอนเงินอยู่ที่ 11 ล้านนะครับ นั่นหมายความว่าPlay to Earn เราเหลือ 24 ล้าน บวกกับ 11 ล้านก็เป็นประมาณ 35 ล้านเนาะตรงนี้เนาะ Play to Earn ของเราสรุปของตัว CryptoCar กันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันเพราะว่าราคาค่อนข้าง drop ลงนะครับ ตัวนี้เนาะซึ่งกระเป๋าตรงนี้เนาะเนี่ยก็คือกระเป๋า Hot Wallet สำหรับฝากถอนกระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋าหลักนะครับ Deployer กระเป๋าตรงนี้น่าจะเป็นกระเป๋าสำหรับล็อกของเขาก็ 10 ล้านก็น่าจะล็อกไว้อยู่นะครับ ซึ่งกระเป๋าตัวอื่นๆ อันนี้เป็น Pancake Swap นะครับ ตัวนี้เนาะ ก็มีอยู่3ล้านกว่า ซึ่งค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่านักลงทุนสามารถ swap ได้เยอะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่า Pancake Swap เนี่ย เขาจะ มีการ ถอนเงินฝากเงินเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมดูให้ดูนะครับ ตัวนี้ ขอก๊อปโทเค็น CryptoCar มาก่อน CryptoCar นะครับ ตัวนี้ pool อยู่ที่ประมาณ2,800 นะครับ BNB นะครับสำหรับถอนเงิน support ในส่วนของ CryptoCar เนาะ จากล่าสุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 2,000 2,100 นะครับ ก็มีการ ซื้อขายค่อนข้างเยอะนะครับ เพิ่มขึ้นมาเงินใน pool อยู่ประมาณตอนนี้อยู่ประมาณ 2,800 BNB ซึ่งถือว่าดีนะครับ ถ้า Liquid Pool เพิ่มขึ้นแบบนี้เนาะตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับตัว CryptoCar Liquidity นะครับตัวนี้เนาะแต่ราคาก็ยัง drop ลงเพราะว่า นักลงทุนค่อนข้างที่จะถอนเงินออกกันเยอะนะครับ แล้วก็มาเทในส่วนตรงนี้เยอะเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Unlock Token บ้าง ทำไมราคามันถึงร่วงอาจจะเป็นเพราะในส่วนของตัว Dev Unlock Token ออกมาก็ได้นะครับ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวมาในส่วนของ Data อันนี้คือกระเป๋าสำหรับทีม Dev นะครับ ตัวนี้เนาะ Core Team ตัวนี้สำหรับทีม Dev นะครับ ก็ เขามีการ Unlock Token วันที่ 28 ที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้เนาะอยู่ล้านล้าน3โทเค็นตรงนี้เนี่ยครับที่ผ่านมาซึ่งส่งผลทำให้ราคา drop ลงค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเรามาอ่านไทม์ไลน์กันว่าวันที่ 28 นั้นเนี่ย มีการ drop ของราคาไหมเนี่ยครับเพื่อนๆสังเกตเห็น วันที่ 28 นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้มีการขึ้นค่อนข้างเยอะเนาะจะเปิด PVP อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็พอวันที่ 28 เนี่ยครับเขาบอกว่าเขาจะ unlock token ออกมา ก็มีการเทขายค่อนข้างเยอะพอสมควรจาก 19 บาทก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เนาะอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำหรับตัว CryptoCar ที่ dev unlock token ออกมาเนาะแล้วก็ทำการเทขายก็ได้ เพราะว่าจากวันที่ 25 เนี่ยเขาก็เปิดถอน ให้เราแค่ 200 นะครับ แต่ละคนถอนได้ 200 ก็ราคาก็ยังร่วงอยู่นะ อันนี้ก็สามารถพิจารณากันได้ว่า เขาจะ unlock token อีกเมื่อไหร่ ก็เดือนหน้าก็วันที่ 28 เดือนหน้าเนาะของปีหน้าเลย เขาจะ unlock อีกทีนะครับสำหรับตัว CryptoCar ก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่อยาก จะดูพวก lock wallet ของ Dev ก็สามารถดูได้ แล้วก็เขาจะมีบอกอยู่ว่าเขาเนี่ยจะ unlock token กี่เดือนนะครับ แล้วก็วันที่อะไรบ้าง อันนี้เราสามารถดูได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของตัว CryptoPlanes กันต่อเนาะ CryptoPlanes ปิดของ CryptoCars ก่อน CryptoCars ก็หลักๆก็ใหญ่ๆมี move ออกจากกระเป๋าหลัก 15 ล้านนะครับทำให้เติมในส่วนของกระเป๋าสำหรับฝากถอน แล้วก็ตอนนี้เทรนกระเป๋าสำหรับฝากถอนก็มีเงินออกมากกว่าเงินเข้านะครับสำหรับ CryptoCars สรุปดังนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ CryptoPlanes เนาะ CryptoPlanes ค่อนข้าง ร่วงเยอะเหมือนกัน CryptoPlanes นะครับสำหรับใครที่ซื้อจุดสูงสุดก็ค่อนข้างที่จะหนาวกันเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็พิจารณากันให้ดีๆนะครับอ่ะสำหรับตัว CryptoPlanes มี holder อยู่ประมาณ 30,000 กว่า holder เนาะก็ค่อนข้างเพิ่มมานิดนึง โอเคสำหรับตัว holder หลักๆ กระเป๋า pool หลักประมาณ 50 ล้านนะครับ ตัวนี้เนาะมีความเคลื่อนไหวไหม เดี๋ยวผมขอดูหลักๆ 4 วันที่แล้วนะครับ มีความเคลื่อนไหว 7 ล้านออกจากกระเป๋าตรงนี้ แล้วไปที่กระเป๋าตรงนี้ ขอดูก่อนกระเป๋านี้เป็นกระเป๋าอะไรปุ๊บ กระเป๋าตรงนี้เป็นกระเป๋าสำหรับฝากถอนนะครับ ตัวนี้เนาะ withdraw deposit สำหรับฝากถอนนั่นเอง แล้วกระเป๋า ฝากถอน มันจะหมดหรอทำไม dev ถึง นำเข้ามาเติมตรงนี้ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ในส่วนของตัว analyze กัน analyze ตรงนี้ เนื่องจาก ที่ผ่านมาก็เงินก็ค่อนข้างเป็นเทรนที่ ลดลงนะครับ จุดต่ำสุดประมาณเหลือ 2 ล้านนะครับ กระเป๋าสำหรับฝากถอนหรือว่า hot wallet เนาะ เหลือประมาณ 2 ล้าน2ล้าน9นะครับ แล้วก็ dev ก็เติมเข้ามา 7 ล้าน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ7ล้าน ตรงนี้นะครับ 7 ล้านนะครับ เติมเข้ามา 7 ล้าน แล้วก็ทำให้กระเป๋าสำหรับฝากถอนพุ่งไปที่ 9 ล้านเนาะณปัจจุบันอยู่เหลือที่ 8 ล้าน ซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเทรนฝากถอนกัน เทรนฝากถอนเช่นเคยนะครับ สีฟ้าจะเป็นเทรนการถอนแล้วก็สีน้ำเงินดำเป็นการฝากนะครับ แล้วก็การถอนสีฟ้าเนาะซึ่ง สังเกตเห็นว่า สีฟ้าจะค่อนข้างเยอะนะครับ หลังๆ สีฟ้าจะนำสีน้ำเงินตลอด แล้วมีวันนี้ที่ dev เติมมา 7 ล้านนะครับทำให้ เงินฝากเยอะกว่าเงินถอน ซึ่ง4วันที่ผ่านมาก็ส่งผลทำให้ ดูหลักๆนะครับ ตรงนี้เนาะ4วันที่ผ่านมาก็ ถอนเยอะกว่าฝากนะครับ เมื่อวานก็ถอนเยอะกว่าฝากประมาณ 500,000 cpan นะครับ ก็นักลงทุนบางส่วนเริ่มคืนทุน แล้วก็ ถอนทุนออกบางส่วนนะครับ ตัวนี้ส่งผลทำให้ราคาค่อนข้างร่วงเหมือนกันตัวนี้เนาะสามารถดูได้ว่าเทรนมันฝากหรือว่าถอนเยอะกว่ากันนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกระเป๋า ล็อกของ dev กัน โอเค กระเป๋าสลับล็อก ก็ไม่น่าห่วงนะครับ ซึ่ง 22 วันที่แล้วมีการ unlock token เนาะตรงนี้ก็ปกตินะครับ โอเค อันนี้เป็นกระเป๋าสำหรับ ฝากถอนเนาะในเกม Pancake Swap ก็อยู่ที่ 1.4 ล้านนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว Pool Coin ดีกว่าว่า Liquidity เหลือเท่าไหร่นะครับ ตัว cpan โอเค อันนี้ก็ไม่น่าห่วงเนาะ อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋า ปกติของเขาแหละ หลักๆก็คือ 3 กระเป๋าครับ สังเกต 3-4 กระเป๋าเนี่ยครับ ตรงนี้เนาะของ cpan โอเค ขอดูในส่วนของตัว liquidity ว่า BNB เหลือเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว ccar เมื่อกี้เหลืออยู่ 2,000 กว่าเนาะแต่ cpan อยู่เหลือ BNB support อยู่ประมาณ 3,300 นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเทรนเป็นยังไง ใน 1 เดือนที่ผ่านมาก็ จาก 5,000 กว่า BNB นะครับ มีการถอนเงินออกจาก Pancake Swap เนาะ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 3,300 นะครับ ตัวนี้ก็ จากกราฟเราสามารถดูได้เลยนะครับว่ามีการ ส่งเงินออกนะครับ ส่งแลก BNB ออกไป แล้วก็แลกเป็น cpan กลับมานะครับทำให้ตัว BNB เนี่ยลดลงเนี่ยครับ นั่นหมายความว่ามีการเทขายลงเรื่อยๆนะครับ มันไม่มีเทรนขึ้นเลย ถ้าสมมติมีเทรนขึ้นแสดงว่า มีการแลกBNB มาเป็น cpan เยอะเนี่ยครับ ตรงนี้ BNB ก็จะ support ในส่วนของตัวliquidity เยอะนะครับ แต่จากเทรนตั้งแต่วันที่ 8 ขึ้นมาวันที่ 8 ลงมาเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ ก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็เมื่อวานก็ยังลงมาอยู่นะครับ เมื่อวาน มีประมาณ 3,300 แล้ววันนี้ก็ 3,300 ลดลงมาอยู่นะครับ โอเค ก็สำหรับตัว cpan ก็ ราคาร่วงลงมาค่อนข้างเยอะ มีการแลกในส่วนของตัว BNB ออกค่อนข้างเยอะทำให้ราคา ร่วง แล้วก็ BNB support ในส่วน liquidity เหลือประมาณ 3,300 นะครับสำหรับผู้ก็ มีการโยกเงินจากกระเป๋าหลักมายังกระเป๋าสำหรับฝากถอน มีการเคลื่อนไหวเติมพูไปประมาณ 7 ล้านใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้เนาะสำหรับ cpan อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว cpan ในส่วนของตัว tokenomic เนาะ ผมขอดู tokenomic cpan ก่อนนะครับ ว่าเขามีการunlock token อะไรยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ tokenomic นะครับ โอเคสำหรับทีม dev มีการปลดล็อกเหมือนกันไหมทำไมราคาร่วง ปิดถอนแล้วราคาก็ค่อนข้างร่วงนะครับผมขอดู cpan ก่อนว่าเขาให้ถอนเท่าไหร่นะครับ 200 เหมือน ccar ไหม อ่ะเขาน่าจะเนี่ยครับ สังเกต transaction ของการเอานะครับ จะสูงสุดแค่ 200 นะครับนั่นหมายความว่าเขาให้ถอนได้แค่ 200 เนาะตัว cpan เช่นกัน แต่ราคาทำไมร่วงนะครับ ก็มาวิเคราะห์ได้กันว่าอาจจะมีในส่วนของตัว Core Team กระเป๋า Dev มีการ Unlock ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กระเป๋า Dev Unlock ล่าสุด วันที่ 22 นะครับ 7 แสนกว่าโทเค็นมีการ Unlock นะครับ 22 แล้วก็ต่อไปวันที่ 2 อันนี้ก็พิจารณากันให้ดีนะครับ อีก 8 แสนโทเค็นอันนี้ก็อาจจะมีการมาขายบ้างเนาะ เพราะว่าของทีม dev เขาunlock วันที่ 2 มกราแล้วก็วันที่ 13 ใกล้ๆ แล้วก็วันที่ 24 ในส่วนของตัวเดือนหน้าเนาะสำหรับทีม dev ล่าสุดวันที่ 22 นะครับ ที่มีการ unlock ออกมานะครับ สามารถดูได้ที่white paper ของเขาเลย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอก็ได้ครับตัวนี้เนาะ สามารถดูได้เลย โอเค น่าจะประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ cpan โอเค เดี๋ยวต่อไปเรามาดูในส่วนของตัว cgar เนาะ ตัวนี้ cgar เดี๋ยวมาปิดท้ายนะครับ ตัวนี้ cgar นะ โอเค holder อยู่ประมาณ 15,000 address นะครับที่ถืออยู่นะครับ โอเค ในส่วนของตัว pool หลัก มีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง 12 วันที่แล้วมีเงินเข้าเงินออกไม่น่ามีความเคลื่อนไหวนะครับ ตัว cgar ล่าสุดผมก็ทำการวิเคราะห์ไปแล้วก็สามารถดูได้ในส่วนของตัวคลิปก่อนหน้านะครับ ที่วิเคราะห์ละเอียดละเอียดอ่ะโอเค ในส่วนของตัวกระเป๋าสำหรับล็อก unlock นะครับ มีการ unlock token ไปอยู่ทั้งหมด 90,000 60,000 90,000 60,000 ก็ 300,000นะครับ ตัวนี้มีการ unlock token ของdev ไปนะครับ โอนไปกับ2กระเป๋านะครับ กระเป๋านี้กระเป๋านี้อ่ะมาดูกระเป๋าแรก ก็เป็นกระเป๋าในส่วนของตัว9ล้านตรงนี้ แล้วก็โอนออกไปเลยนะครับ ตรงนี้เนาะมีการโอนเข้ามานะครับ แล้วก็มีการโอนออก แล้วก็ไปขายที่ Pancake Swap เช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นการเทของ dev เหมือนกัน 4-5 วันที่แล้วนะครับ ตัวนี้สำหรับ cgar เนาะตัวนี้มีการ unlock token ไปอยู่ 300,000นะครับ90,000 60,000 90,000 6 60,000เนาะแบ่งเป็น 2 กระเป๋านะครับ ตัวนี้ก็สามารถดูได้เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว pool สำหรับฝากถอนนะครับ ตัวนี้ ฝากถอน ก็ไม่น่าห่วงเนาะมีคนฝากมาเรื่อยๆ คนถอนค่อนข้างน้อย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Analyze กัน จาก ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านกว่านะครับ ณ ปัจจุบันมี 7 ล้าน ซึ่งส่งผลทำให้ ราคาขึ้นนะครับ เพราะว่ามีคนฝาก ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็เทรนขาขึ้นสังเกตเห็นนะครับ CryptoPlanes จะเป็นเทรนขาลง เพราะว่ามีการถอนเงินออก แต่ว่า CryptoGuards เป็นขาขึ้นนะครับ มีการนำเงินมาฝากใน pool ในเกมเยอะจาก 2 ล้าน 3 ล้าน ตอนนี้ 7 ล้านนะครับ ล่าสุดก็อยู่ที่ 7 ล้านเนาะ ซึ่ง ก็สังเกตเห็นได้ว่าตัวเนี้ย มีคนลงทุนฝากเข้ามาเยอะนะครับ เนี่ยครับ สีฟ้าแทบไม่มีเลย สีดำ เข้มๆนะครับ สีดำเข้มๆเนี่ยสูงกว่า นั่นหมายความว่ามีคนฝากเงิน เยอะกว่าถอนเงินนะครับ ตัวนี้ก็ถอนบ้างน้อยนะครับ สรุปได้ว่า ในส่วนของตัวCryptoGuards ไม่น่าจะห่วงอะไร เพราะเกมเพิ่งเปิดเนาะ มีคนฝากเงินค่อนข้างเยอะนะครับ นักลงทุนก็อาจจะถอนในส่วนของตัว cpan แล้วก็ ccar มาในส่วนของตัว cgar ก็ได้นะครับ ตัวนี้สำหรับตัว cgar เนาะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว pool cgar ดีกว่า ว่า เหลือเท่าไหร่สำหรับ Liquidity Pancake Swap มีประมาณ 97,000 B เอ้ยขออภัยครับ 9,700 BNB นะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยว Analyze กันเลย ก็ pool มีการเท ขายออกไปบ้าง น่าจะเป็นของ dev เนาะช่วงเปิดเกมใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเทรนขาขึ้นอยู่ประมาณ 10,000 BNB นะครับ แล้วก็4วันที่แล้วก็มีการถอนออกไปเยอะเหมือนกันนะครับ มีการเทขายเหลือประมาณ 9,700 BNB นะครับสำหรับ cgar ก็ ไม่น่าจะห่วงอะไรนะครับ ราคาก็ยังทรงตัวอยู่ที่ 270 แล้วก็มีการ unlock ของ dev ไหมเดี๋ยวมาดูนะครับกระเป๋า dev Core Team ล่าสุด มีการ unlock วันที่ 28 ครับนะครับ วันที่ 28 ประมาณ 102,000 cgar ก็น่าจะส่งผลทำให้ราคาร่วงช่วงวันที่ 28 นะครับนี่ครับเห็นได้ชัดเลยว่าพอขึ้นนี่ครับวันที่ 27 นะครับ ตาม กราฟนะครับ พอวันที่ 28 ราคาร่วงลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้จาก 350 ถูก dump ขายเหลือ 320 นะครับ ตรงนี้ก็มีการเทขายลงมาเรื่อยๆเนาะก็น่าจะเป็นตัวนี้เนาะ120,000 cgar ถูก unlock วันที่ 28 นะครับ ตามกราฟเห็นได้ชัดนะครับ มีการ unlock วันที่ 28 ปุ๊บ กราฟวันที่ 28 ร่วงปืบลงมาเหลือ 320 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้สรุปได้ว่า ตัว cgar CryptoGuards เนาะมีการ unlock ของตัว dev นะครับ ตัวนี้กระเป๋า dev 120,000 ในวันที่ 28 ส่งผลทำให้ราคาเอฟเฟกราคาร่วงลงมา ค่อนข้าง นิดนึงนะครับ แล้วก็กระเป๋าสำหรับ Advisor ล่ะ มีการ unlock อะไรไหม Advisor วันที่ 28 มีการ unlock 1,600นะครับ ตัวนี้ก็ไม่น่าห่วงนิดนึง มันมี 2 กระเป๋า เดี๋ยวเราดูก่อนว่ากระเป๋าไหนเป็นกระเป๋าไหนเนี่ย ล็อกวันที่ 28 76,000เหมือนกันนะครับทำให้ราคาลดลงเนาะตัวนี้วันเดียวกันเลยครับ ต่อไปก็จะมีการ unlock วันที่ 8 มกราแล้วก็ 19 มกราปีหน้าเนาะก็พิจารณากันได้ว่าวันที่ 8 อาจจะราคาร่วงได้สำหรับ cgar เนาะตัวนี้ ก็สามารถดูได้เหมือนกันตรงนี้ Marketing ของเขาล่ะมีการล็อก unlock ไหม ของตัว cgar ก็ต้องโฟกัส ทีหน่อยเพราะเป็นเกมใหม่เนาะอาจจะมีการเทขายของ dev บ้าง ก็วันที่ 24 เนาะ Marketing จะ unlock บ่อยหน่อย วันที่ 28 ก็มีการ unlock แล้วก็ สำหรับของ Marketing จะ unlock อีกครั้งวันที่ 1 แล้วก็วันที่ 4 เดือนหน้า แล้วก็วันที่ 8 วันที่ 12 ซึ่ง unlock ถี่มากนะครับสำหรับกระเป๋า Marketing ก็แต่ละวันพวกนี้ก็สามารถดูได้ว่าราคาอาจจะ drop ลงมาสำหรับตัว cgar เกมเพิ่งเปิดเนาะเขาอาจจะเอาเงินไปหมุนอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะสำหรับตัว dev เองนะครับสำหรับกระเป๋าในส่วนของ Marketing cgar นะครับ โอเค มาสรุปคลิปนี้กันนะครับ ตัวนี้สำหรับตัว cgar ก็มีการเทขายปลดล็อกของ dev บ้างวันที่ 28 นะครับ ตัวนี้ก็ราคา drop ลงไป ซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตเห็นเลยนะครับว่าทั้งตัว cpan ccar cgar มีการ unlock โทเค็นวันเดียวกัน แล้วก็ส่งผลทำให้ราคาร่วงไปค่อนข้าง เยอะเหมือนกันสำหรับวันที่ unlock เนาะก็สามารถสังเกตได้แล้วก็วิเคราะห์กันได้เนาะสำหรับตัว Crypto City ของ สามเกมนี้นะครับ แล้วผมมีข่าวแว่วๆมาจะมีในส่วนของตัวคริปโตเป็นอะไรอ่ะ สัตว์เลี้ยงมาเปิดด้วยตัวนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ เป็นของ Crypto City นี่แหละ จะเป็นสัตว์เลี้ยงมาสู้กันหรือว่าอะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันตัวนี้เนาะอันนี้ก็รอติดตามชมนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ในส่วนของตัว Channel เกมกาวๆกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีปีใหม่แล้วก็สวัสดีสิ้นปีเดินทางกันปลอดภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ